ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ด็อกทีวี แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Team Fortress Mobile กัน ยู นี่คือตัวละครเฮฟวี่นะครับผม เล่นเลย รออะไร เล่นเลย ผมจะเล่นเป็นโหมดนี่แล้วกัน ขนนิวเคลียร์เป็นระเบิด ตัวที่ผมจะเล่นสเกลแล้วกัน วิ่งไว ไป โอเคครับผม เกมเริ่มแล้ว ที่จริงมันยังไม่ได้เริ่ม ก็แค่นี้ เข้าเกมเรียบร้อยแล้ว เอนจิเนียร์ จรวดสนุกไหมโซลเจอร์ ไร้ประโยชน์ ไปวิ่งเร็วแบบพรหมจรรย์แป๊บนึง อันนั้นแหละ นั่งถูกแล้ว งั้นเปลี่ยนเป็นไม้เบสบอล มีปืน แล็ก วิ่งโคตรเร็วสเกล โคตรแรง ก็ยังไม่แรงเท่ามีดของสปายตอนแทงด้านหลัง หนี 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 อย่าเพิ่งก่อน อย่า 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 ใครโหลพ่นไฟแล้วนน โอ้ย ใครยิงโคตรแรงเลย เอาโซลเจอร์ จริงหรือโซลเจอร์ ตายซะโซลเจอร์ ฉันต้องใช้ลูกซอง ลูกซองก็แรงเหมือนกันนะ จะว่าไป โอ้ เฮฟวี่ ดูหน้านายดิ ยิงอะไรวะ โอ้โห ลูกซองอย่างแรงเลย จะว่าไป เลือดเอง300กว่าใช่ไหม เฮฟวี่ ใคร อึ๊บ จึ๊บ เพิ่งตื่นเสียงมันก็จะเบาหน่อยแหละเพิ่งตื่นนี่ คุณหมอ เฮฟวี่อูเรียบร้อยหัวแตก หน้ามันไม่รู้สึกเจ็บเลย Soldier Heavy Heavy ตีพุง ตีพุง เก็บปฐมพยาบาลก่อน อย่ามาแตะต้องนิวเคลียร์ กระสุน มากระสุน โคตรแรง Soldier อย่างแรง วิ่งเร็วโซนิกโซนิก ก่อนประตูพยาบาลตรงนี้ไหมวะ หนีไปก่อนหนีไปก่อนหนีไปก่อน คือที่ที่เขาจะเอาลงมาระเบิด ขออภัยที่เสียงเบาหน่อย เสียงแบบไม่มีวิญญาณ เฮ้ย ซัดหัวเลยนะ ตัวพยาบาล เออ Heavy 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 สองตัวเลย ช้าจังวะ แปลกมากเลยนะ เล่น Team Fortress ในมือถือวันดี Soldier เอ้ย เอ้ย ตาหนึ่งโคตรนานเลย เหมือนฝ่ายชนะเป็นเราฮะ อึ๊บ จึ๊บ มันวิ่งเร็วเกินเอา Heavy เวลาโดนยิงมันจะไม่รู้สึกเจ็บเลย จึ๊บ โอ้ย คุณหมอ spy สู้ๆ spy engineer ป้องนิวเคลียร์ให้ได้ อย่าให้นิวเคลียร์ลงไปในหลุมใหญ่ๆ นั่น ไม่งั้นทีมเราแพ้แน่ เอ้ย เวลาใกล้หมดแล้ว 7 6 5 4 3 2 1 0 ทีมเราชนะ ใช่ไหม เย้ ทีมชนะเว้ย เย็บ
Dobruja กดติดตาม